การทำกระปุกใส่นมให้วัวดูดนะครับ แบบเร่งด่วน แล้วก็ได้ผลแบบมั่นคงถาวรใช้ได้เป็นปีนะครับพี่น้องด้วยเศษวัสดุง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาพี่น้องครับ เนื่องจากวัวคลอดลูกใหม่นะครับ แล้ว เขา ดูดนมยังไม่เป็นนะครับ แล้วก็นมแม่เขาก็ยังไม่ทันออกดี นะครับ ผมก็เลย ใช้วิธีการ ซื้อนมจืดมาจากตลาดนะครับ แล้วให้เขาดื่ม ไปสองสามวันก่อนนะครับ พี่น้องครับ ทีนี้ข้อสำคัญก็คือกระปุกที่เราจะใส่นมให้ วัวดูดนะครับ เราทำแบบไหน เราใช้วัสดุที่เรามีนะครับ พี่น้อง เอาวัสดุของเรานะครับ ขวดเป๊ปซี่นะครับ เราเอาเฉพาะฝามันนะครับ พี่น้องนี่เป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ยางมอเตอร์ไซค์แล้วก็หา อันที่มี จุกแบบนี้นะครับ จุกแบบนี้ แล้วก็เรามาตัดนะครับ มาตัดเอาเฉพาะนี้มันตัวนี้มันนะครับ พี่น้อง ทีนี้ ฝาเป๊ปซี่นะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรอันนี้กรรไกรเก่าๆที่ใน ที่ใช้ในคอกวัวนะครับ พี่น้อง แล้วก็เจาะรู นะครับ ให้ได้รูขนาดนี้นะครับ แล้วก็ จุกนะครับ จุกมอเตอร์ไซค์ที่เราดึงมาตะกี้นะครับ พี่น้อง พยายามตัดส่วนนี้ออก นี่แหละครับ ตัดออกให้หมดนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็แหวนมันนะครับ ที่อยู่ในนี้ก็เอามาใส่ให้หมด ชิ้นส่วนของมันนะครับ แล้วก็ขัน ครับ ขันให้แน่น นี่แหละครับ ก็สำคัญอีกก็คือยาง อันนี้ก็ขันเข้าไปนะครับ แค่นี้ใช้ได้นะครับ ต่อไปเราก็ เอานม ที่เรากรอก มาจากบ้านนะครับ พี่น้อง เป็นนมจืดนะครับ แบบนี้นะครับ ถอดฝานะครับ อันนี้ก็เป็นฝาโค้กนะครับ กับฝาเป๊ปซี่ก็ขนาดเดียวกันหมดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ง่ายนิดเดียว นี่แหละครับ ได้แล้วนะครับ พี่น้อง เรากินหมดแล้วเราก็ถอดล้าง นะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้วันต่อไปอีกนะครับ ง่ายๆ นี่แหละครับ หาว่าเราไปซื้อเขา บางทีในร้าน ชุมชนหรือในอำเภอเล็กๆอาจจะไม่มี กระปุกนมที่ใช้สำหรับใส่นมให้วัวดูดนะครับ มันมีเฉพาะของเด็กแต่ของวัวไม่มีนะครับพี่น้องอาจจะลำบาก นี่แหละครับลงทุนศูนย์บาทเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลย นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูวิธีการ ให้วัว กินนมง่ายๆนะครับครับเดี๋ยวเอาไปให้วัวกินด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ กระปุก ใช้สำหรับกรอกยาใช้สำหรับถ่ายพยาธิ และสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดสำหรับวัว ลูกอ่อนนะครับก็ใช้ ให้เขาดูดน้ำนมนะดูน้ำนมนะครับ นี่แหละครับที่เราลงทุนทำแค่ศูนย์บาท ขนาดซื้อมาจากตลาดผมต้องเอาทิ้งเลยนะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ทนใช้ได้ ทั้งวัวแม่พันธุ์และก็ลูก นะครับพี่น้อง นอกจากจะใช้กับวัวแล้วยังได้ใช้กับแพะ กับแกะกับควาย นะครับกับหมา นะครับได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องซื้อเขานะครับ ในราคาศูนย์บาทครับพี่น้องครับ เพียงไปหาเศษยางในแล้วก็ สายน้ำเที่ยงนะครับอันนี้ผมก็ตัดมาแค่ หนึ่งฟุตนะครับ ให้เขากัดเขาเคี้ยวแล้วก็ดูดนมไปในตัว นะครับเวลาฟันเขา คันนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้เอาแค่นี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ